ครั้งหนึ่งครับผม
ครับผม ได้ยินครับ
ขอบัตรประจำตัวประชาชนอีกครั้งนะครับ
สองห้า หนึ่งหนึ่ง สองสี่สองหนึ่งแปดห้าหนึ่งสองสามครับ
ครับผม กรุณาทบทวนเบอร์โทรศัพท์ที่คุณแจ้งไว้กับทางธนาคารเราด้วยนะครับผมคุณชัชวาลครับ
หมายหมายเลขอะไรนะฮะ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับกรุณาแจ้งหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งครับ
เอ่อศูนย์แปด ศูนย์แปดห้าครับ อ๋อเดี๋ยวนะเบอร์เบอร์นี้หรือเปล่าฮะ
อ่า
หนึ่งสองแปด
อะไรนะครับ
หนึ่งศูนย์แปดห้าหนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองห้าเจ็ดครับ
หนึ่งสองห้าเจ็ดครับ ไม่ทราบว่าปัจจุบันคุณชัชวาลอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อ เอ่อทำทำไมล่ะฮะหมายถึงว่ามันต้องแจ้งขนาดนี้เลยเหรอฮะ
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่าคุณชัชวาลครับผมไม่ทราบว่าคุณชัชวาลมีการเปิดใช้บริการบัตรเครดิตกับทางเราอยู่กี่ใบครับ
เอ่อมีสองใบครับ
สองใบ รบกวนช่วยคุณชัชวาลช่วยกรุณาแจ้งหมายเลขหน้าบัตรด้วยนะครับ
อืมหมายเลขหน้าบัตรไม่ไม่ได้ขึ้นที่จอเหรอฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ครับผม
ไม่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 ค่อยเนียนนะครับผมรอตั้งนานแล้วไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยฮะ วางสายเลย อัดได้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเคเปิดดิ
ทำไมโทรอ๋อโทรมาหาเคเหรอ
โทรมาหาพี่มันโทรมาบ่อยๆให้เค